มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เปิดศูนย์บริการทางการแพทย์ชั้นเลิศ หรือ Smart Mindfulness Care หรือ SMC ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล รักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ทรงศักดิ์เกียรติชูสกุล รักษาการแทนคณบดีคณะแพทยศาสตร์กล่าวรายงานทั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านกงสุลจากประเทศจีน ลาว เวียดนาม ฝรั่งเศส ประจำจังหวัด Khon Kaen คณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่ ร่วมแสดงความยินดี ณ อาคารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือตึกสวหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมารองศาสตราจารย์นายแพทย์ทรงศักดิ์เกียรติชูสกุล รักษาการแทนคณบดีคณะแพทยศาสตร์เผยว่า ศูนย์บริการทางการแพทย์ชั้นเลิศ หรือ Smart Mindfulness Care SMC มีความพร้อมด้านบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งได้นำความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน ร่วมกับเทคโนโลยีอันทันสมัย ซึ่งมีศักยภาพสูงในการตรวจรักษาโรคที่ซับซ้อน มาให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทาง ได้แก่ คลินิกเฉพาะทางด้านการผ่าตัดสมองและกระดูกสันหลังศูนย์ความเป็นเลิศด้านการผ่าตัดผ่านกล้อง และศูนย์ความเป็นเลิศด้านการส่องกล้องทางเดินอาหาร นอกจากนี้ SMC ยังเปิดให้บริการคลินิกผู้ป่วยนอก เฉพาะทางด้านอื่นๆ เช่น คลินิกระบบทางเดินหายใจ คลินิกระบบทางเดินอาหารและตับ คลินิกไต คลินิกผู้มีบุตรยาก คลินิกศัลยกรรมตกแต่ง คลินิกกระดูกและข้อ คลินิกหูคอจมูก คลินิกจักษุ และศูนย์เลสิก คลินิกโรคข้อและรูมาติซึมคลินิกอายุรกรรม และคลินิกตรวจสุขภาพเป็นต้น
ก็ศูนย์ SMC ของโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับที่เปิดในวันนี้เป็นศูนย์ที่เราเปิดให้บริการนะครับสำหรับผู้รับบริการซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ต้องการความรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากกว่าบริการที่เราให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไป ก็กลุ่มนี้ก็จะได้แก่กลุ่มผู้รับบริการที่มีประกันภาคเอกชน ผู้ป่วยชาวต่างชาติ หรือเป็นผู้ป่วยที่สามารถที่จะชำระค่ารักษาพยาบาลเองได้รวมทั้งผู้ป่วยที่เป็นสมาชิกบัตรที่อายุวัฒนะ ซึ่งท่านมีส่วนสำคัญในการที่จะช่วยเราขยายบริการในการก่อสร้างศูนย์การแพทย์ชั้นเลิศต่างๆ เพราะฉะนั้นศูนย์ SMC เนี่ยก็จะเป็นทางเลือกให้กับประชาชนที่อยากจะไม่อยากจะไปรอคิวนานบริการทั่วไป เพราะว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยโรงพยาบาลศรีนครินทร์โดยพื้นฐานคือเราเป็นโรงพยาบาลของรัฐที่ให้บริการประชาชนทั่วทั้งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะฉะนั้นเรามีคนไข้ปีหนึ่งเนี่ยที่เป็นบริการผู้ป่วยนอกมากกว่า หนึ่งล้านคน เพราะฉะนั้นก็ย่อมที่จะต้องมีความแออัดคิวที่จะต้องรอ เพราะฉะนั้นบริการส่วนนี้ก็จะทำให้ผู้ป่วยที่ต้องการความสะดวกเนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นทางเลือกได้ รายได้ที่เกิดจากการให้บริการนะครับเราก็จะได้นำรายได้เหล่านี้มีส่วนหนึ่งที่กลับไปช่วยสนับสนุนบริการภาคปกติ ซึ่งเราให้บริการผู้ป่วยที่เป็นหลักประกันสุขภาพภาครัฐ ค่ารักษาพยาบาลพื้นฐานเนี่ยอาจจะมีการจำกัดนะเนื่องจากว่ารัฐบาลไม่สามารถที่จะจัดสรรเงินให้ครอบคลุมทุกเรื่องได้ เราก็จะอาศัยเงินเหล่านี้นะไปช่วยสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาพิเศษ วัสดุการแพทย์หรือต่างๆนะซึ่งเราก็ทำมาโดยตลอด ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ใช้กองทุนศรีนครินทร์ในการสนับสนุน คราวนี้เราก็จะมีรายได้จากส่วนนี้ที่สามารถที่ไปช่วยได้ นอกจากนี้ รายได้จากการให้บริการเนี่ยเราก็ ยังสามารถที่เอามาซื้อเครื่องมือใหม่ๆ มาพัฒนางานวิจัยหรือการฝึกอบรมนะให้การแพทย์ของเรามีความก้าวหน้านะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ศูนย์บริการแห่งนี้เราก็เน้นความพึงพอใจของผู้รับบริการเป็นหลักนะ
ปัจจุบันศูนย์บริการทางการแพทย์ชั้นเลิศหรือ Smart Mindfulness Care เปิดบริการผู้ป่วยในชั้นที่ สิบสี่ และชั้น หนึ่ง และจะเปิดให้บริการในชั้นที่ สิบสาม และ สิบห้า ต่อไป ณ อาคารสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือตึก สวหนึ่ง เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาในวันราชการ SMC ศูนย์รวมแพทย์เฉพาะทางบริการแบบพรีเมียม ความสุขของการได้ดูแล